เฮลโล สบายดีเนาะ สวัสดีเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเลยเนาะ พบกับสาวฟาร์มอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวฟาร์มเองก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง พาทุกคนมาย้อมไข่แดงเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะ หมอกยังบักหลายๆเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของชนเผ่าสาวฟาร์มเนาะ ของชนเผ่าอิวเมียนเนาะพี่น้อง สาวฟาร์มเองก็ตื่นแต่เช้ามาเนาะ แล้วก็ดังไฟใส่น้ำแล้วก็เอาไข่ลงไปเนาะ ต้มไข่แล้วแล้วก็มาให้แม่สาวฟาร์มย้อมก่อนเนาะ เพิ่นก็อยากย้อมเนาะ ย้อมน้อยนึงแล้วสาวฟาร์มก็ได้มานั่งย้อมเนาะพี่น้อง สาวฟาร์มก็ต้มไข่แตะหนึ่งเนาะ แตกไปหกหน่วยเนาะ อันนี้นี่ก็คือ ฮีต คือของเนาะของชนเผ่าอิวเมียนเนาะพี่น้อง ทุกๆวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของปีใหม่แต่ละปีก็สิได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้มไก่มาย้อมไข่แดงเนาะพี่น้อง ชนเผ่าอิวเมียนจะบ่มีแจกอั่งเปาคือ คนจีนเนาะพี่น้อง แต่ก็ กินปีใหม่หรือกินกุดก็เป็นมื้อเดียวกันเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะ หลังจากที่สาวฟาร์มย้อมแล้วแล้วสาวฟาร์มก็สิเอา ฝ้ายนี่เนาะมาใส่ไข่แล้วก็มัดเนาะ ฝ้ายนี้สาวฟาร์มเองก็เกี่ยมตั้งแต่มื้อวานพุ่นแหละเนาะพี่น้อง นี่แหละสาวฟาร์มก็ไข่บ่ทันแห้งเนาะก็ปิ้นๆๆเบื้องที่มันยังเปียกอยู่อยู่ใต้หันขึ้นมาเนาะ แล้วก็มัดวนไปเนาะพี่น้อง ฝ้ายนี้เนาะ สาวฟาร์มใส่นี่จะเป็นฝ้ายหยาบแน่เนาะ แล้วมัดโคตรยากเลย ซั่วสิได้หน่วยหนึ่งพี่น้องเบิ่ง สาวฟาร์มก็กุมเฮ็ดเนาะ กุมเฮ็ดกุมมัดจนว่าเมื่อยก็บ่ได้จักเทื่อเนาะ หน่วยนี้หน่วยแรกค่ะ หน่วยต่อไปก็สิง่ายเด้เนาะ อันนี้ก็เป็นหน่วยแรกก็เลยยากได้หน่วยหนึ่ง อันนี้นี่สาวฟาร์มก็มัดๆไว้เนาะ แล้วก็ห้อยใส่พุ่นใส่ผีเนาะ หรือว่าเอาให้หมู่ให้คู่ก็สิห้อยไว้เนาะ มันมันจะงามเนาะพี่น้อง แม่สาวฟาร์มก็มาค้นเอาไข่แดงเนาะ ในขณะที่สาวฟาร์มเองกำลังสิมัดแม่สาวฟาร์มก็ค้นเอาไข่แดงไปจุดธูปเนาะ จุดธูปจุดเทียนให้ บรรพบุรุษเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เอาไปใส่แล้วก็ไปจูดเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นให้พรให้ใส่อวยพรเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่นี้ก็สาวฟาร์มเองก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็อยู่เรือนนี่แหละพี่น้อง ก็ ลิ้นอยู่นี้เนาะ ลิ้นอยู่เรือนนี้แล้วก็สิย้อมไข่ไว้ แล้วก็ว่างๆสาวฟาร์มก็สิเอาไข่แดงไปให้หลานสาวฟาร์มแด่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่ก็เกี่ยมมัดไว้เนาะ ให้น้องให้หลานเนาะ แต่ก็ บ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดเนาะ น่าสิแม่นมื้ออื่น มื้อนี้สาวฟาร์มน่าสิบ่ทันไปเนาะพี่น้อง รอท่าติดตามกันต่อไปเนาะว่ามื้อใดสาวฟาร์มสิไปเนาะ มาฮอดนี้ก็เนาะพี่น้อง เว้าแต่เรื่องปีใหม่เนาะ ก็บ่ทันให้อวยให้พรให้ใส่พี่น้องเลยเนาะ ขอขออวยพรใส่เนาะให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะปีใหม่เนาะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะสาวฟาร์มเองก็บ่ได้มีหยังหลายให้กับ เอฟ ซี ให้กับพี่น้องทุกคนเนาะนอกจากคำว่าอวยพรแล้วก็ขอบใจหลายๆที่ทุกคนยังคอย support คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวฟาร์มเนาะสาวฟาร์มเองก็สิพยายามตั้งใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อย แล้วก็สาวฟาร์มก็ต้องขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ได้เนาะ สำหรับผู้ใดที่มาใหม่เนาะยังบ่ฮู้จักสาวฟาร์มก็สามารถไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้หรือว่าติดตามสาวฟาร์มเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวฟาร์มเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะอยู่นำกันไปแบบนี้ไปดนๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่เนาะ นี่เลยเนาะพี่น้องตอนนี้สาวฟาร์มเองก็เฮ็ดไข่แดงแล้วแล้วเนาะมัดได้แล้วนี่เลยก็สิเอาขึ้นมาสู่ได้เนาะโซ่ก็บ่เห็นเนาะเพราะว่าบ่ได้จับกล้องพี่น้องเอ้ยแป้งอ่อนเม่นมัวต่อยโอโชคดีปีใหม่เบิดทุกคนเลยเนาะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย